สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ 1.9 2020 อันนี้เป็นตัวสูง ยางหนานะครับ ก็มีเทอร์โบ ว้าว ตรงรุ่น ท่อแทนนะครับ ชุดท่อแทน ยังเป็นอินเตอร์เดิม แล้วก็มีแก้วาล์วกับ remap เดี๋ยวเรามาดู feel วิ่งกันนะครับ ฟังเสียงเบิ้ลตัดกัน คันนี้นะครับ ก็มีแค่เทอร์โบ กับแก้วาล์วลอย แล้วก็ remap กล่องหลัก มาดูวิ่งกันเป็นตัวสูงนะครับ ก็มีเปลี่ยนคลัตช์เป็น 16 ก้อนของ TC นะครับ ทองแดง 16 ก้อน ดู feel วิ่งกันหน่อย สัก 2 3 4 เกียร์ 5 เกียร์ 4 เกียร์พอ boost ประมาณ 35-40 นะครับ พอนะครับ 1.9 นะครับ สนใจทำรถสเต็ปนี้ก็เข้ามาคุยที่อู่ได้นะครับ ทำมีหลายอย่างก็แรงครับ